สวัสดีครับพี่น้อง เขียดแห้งครับ เขียดแห้งเอเล่เลยครับ นี่ครับ เป็นถุง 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 เป็นถุงเลย เขียดแห้งนะครับ วันนี้มาเอาเขียดแห้งจะกลับสำนักงานแล้วนะครับ สิกลับสำนักงานเพชรลำเพลินแล้วครับ เลยมาเอาเขียดแห้งนะครับ อาม่าไฮเทคเพิ่นสั่งเขียดแห้ง 10 ถุงนะครับ แล้วก็สิไปส่งให้เพิ่นนำนะครับ มื้อนี้มาเลาะตลาดของป่าริมโขง อำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบล ก่อนกลับสำนักงานเพชรลำเพลินพี่น้อง มื้อนี้จารย์หลอยสิได้หยังแหน่นะครับ มื้ออื่นเป็นตาได้มาอีกบ่ เพราะว่ามื้ออื่นสิเมือแล้ว คันแม่นมีพี่น้องสั่งของก็สิได้มาส่งให้เพิ่นอีกคือเก่า มื้ออื่นก่อนสิเข้าสำนักงานนะครับ สิออกประมาณเที่ยงพุ้นละ มื้ออื่นจั่งสิได้กลับนะครับ กะว่าไปฮอดพุ้นยามแลงๆ เนาะ ไป นี่ครับ ตลาดของป่าริมโขงเขมราฐนะครับ แม่น้ำโขงอยู่พู้น แม่น้ำโขงนะครับ นี่นะครับ เอา โอเค นี่คือตลาดของป่าริมโขง หรือว่าตลาดลานดอกจานนะครับ ไป รอเบิ่งนำกันพี่น้อง คลิปนี้ จวด เห็นแล้วพี่น้อง เขียดโม่ บาดนี้เพิ่นสั่งเขียดโม่มาหลายซะเหลือเกิน ก็เลยว่าสิเอาไปเนียม สิเอาเมือสำนักงานนำพี่น้องครับ เขียดโม่แห้งเด้อพี่น้องเด้อ ใผอยากได้ยังมีนะครับ เอา เหมาเบิดนี่ละ เนี่ย เป็นถุงเป็นถุงอยู่เนี่ย เนี่ย มีแต่ตัวงามๆ เขียดอีโม่น้อย นี่เขียดโม่นะครับ ถุงแบบนี้ก็มี ถุงแบบนี้ก็มี เอาเบิดเลยครับเนี่ย จักถุงบ่นี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อันนี้เขียดอีโม่ครับพี่น้อง แต่ว่าตัวน้อย เนี่ย เพิ่นก็เลยใส่จังซี่ ส่วนตัวใหญ่เพิ่นใส่หีบจังซี่ มีหกอัน เดี๋ยวสิไปส่งเพิ่นเดี๋ยวนี้ล่ะ สอง สี่ หก เอาเบิดนี่เลยครับ เขียดอีโม่แห้ง สิเอาไปส่งเพิ่นบาดนี้ สิกลับสำนักงานแล้วมื้ออื่น นี่เต็มถุงเอเล่เลยบาดนี้ สิเอาไปสำนักงานนำ ถึงสิไปส่งเพิ่นนำนะครับ อาม่าไฮเทคเพิ่นก็สั่งมาเด้อ เขียดแห้งนี่เด้อ รวมไปถึงอันคุณพี่ทางข้างไก่เพิ่นก็สั่งมาคือกันนะครับ เดี๋ยวสิไปส่งเพิ่นนี่ล่ะ ส่งขนส่งให้นะครับ แต่ว่าแมงแคงคือบ่เห็น คือมีแต่ไข่มดแดง แต่มันเฮ็ดจั่งใดน้อ สิโทรบอกเพิ่นกันนะ มีแต่เขียดน้อยบักบก แมงแคงบ่มีมื้อนี้ เฮ็ดจั่งใดน้อ เอาแมงหยังไปแทนเพิ่นน้อ เดี๋ยวสิโทรหาเพิ่นอยู่ เขียดแห้งนี่เด้อ เดี๋ยวผมมาเอาเด้อนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตพาพี่น้องไปเลาะเบิ่งก่อน นี่เด้ แม่เปียงมีอยู่นี่ แม่เปียงมีจานเดียวขอรออยู่นี่ โอ้ยเนาะ แต่ว่าไข่มดแดงงามอีหลีเนาะมื้อนี้เนาะ ป๊าดโธ่ ใส่แม่ม่าน โอ้ย แม่ม่านมานี่แม่ จกน้องไว้ในเด้อสันเด้อ
หาใบส้มเสียวไว้โลด
ป๊าดโธ่ ต้มใส่ใบส้มเสียวว่าซั่นว่า น้องงัวนะครับพี่น้อง บ่แม่นน้องแนวอื่นเด้ หนังมันคืองามเด้อ งาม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  บักถั่วอันบ้านเฮาเด้นี่ โอ้ย คักขนาดเลย บักถั่วงามๆ เลย บักถั่วบ้านเฮา คักๆ เอาสามคน บ่แล้วสิเอาเมือกินว่าสิ ให้ผู้เฒ่านำนี่แหละ เอาสามคน นี่บักถั่ว บักถั่วบ้านเฮาปลูกเอง แล้วก็บ้านอื่นบ่ได้ปลูก เพราะว่าบ้านเฮาปลูกเอง ว้าย เอาจวดจาดฟาดบึ้ม ไปรอก่อนบาทนี่เอาไว้เดี๋ยวได้ขอสิเบ้าขอสิลืม แต่ว่ามีแม่เป้มอยู่ห่อหนึ่งแล้วสิโทรบอกคนก็ได้เดี๋ยวขออนุญาตโทรบอกคนก่อนเอาได้บักทั่วแล้วกับแม่เป้งอีกบาทนี่เอานี่อ้ายเพิ่นว่าเอาแม่เป้งละแทนแม่แข้งเพราะแม่แข้งบ่มีเบิดตลาดหาบ่ได้แล้วเอาเลย ใส่ถุงเลยจ้า
จ้า
ไปเดี๋ยวเขาไปรอเบิ่งก่อนบาทนี่ โอ้ยมื้ออื่นก็สิได้เมื่อสำนักงานแล้วพี่น้องเอ้ยนะครับเพิ่นนัดกันวันที่18ว่าสิลั่นสคริปต์ใหม่ นะครับก็เลยสิได้กลับเขาเมื่ออู้นี่แม่สวรรค์ตัวนี้แม่ ขอยมากๆเลยนี่ ปลาแห้งอันนี้ แซ่บ นี่ปลาแห้งบ้านเฮา นะครับโอ้งามคือกันนี่ก็ดีนะครับ นาแห้งกระสอบ อันนี้ก็ปลาส้ม นี่นะครับ โอ้ยคันผู้ใดยังสั่งท่านมืออื่นนี่จานหลอยสิมาส่งให้อยู่เด้อเพราะว่ามืออื่นสิเมื่อสวยๆ นะครับผู้ใดสั่งมายังท่านอยู่มืออื่นหมายถึงว่าสิมาส่งของก่อนจังสิเมื่อ นะครับแต่ว่าคัน บ่มีผู้ใดสั่งจานหลอยก็เสียเมื่อสำนักงานเลยแต่ว่าสิเอาเขียดแห้งเมื่อนำ นะครับเนาะเอา ปลาแดกตอนหมู่นี่นะครับสั่งมาได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับมื้ออื่นขันแม่นมีออเดอร์จานหลอยก็สิแล่นมาส่งให้แล้วก็สิมาเอาให้ นะครับมื้ออื่นจังสิเมื่อ นะครับเนาะ ปลาขี้โกใหญ่เนี่ยก็คือสวรรค์งามเนาะ โอ้ยงามงามงาม ปลาแห้งก็งาม
ใหญ่
นี่ปลาแห้งก็งามคักยังวะเอาไปรอเบิ่ง ก่อนเมื่อมื้ออื่นกลับสำนักงานแล้วพี่น้องนะครับรอตลาดของปลา มาอวยก็มาทางพี่บัดนี่ บักหอยเดือก็มีอยู่ตัวนี่บักหอยเดือนี่กระปู บักกระบกเห็ดกระด้างได้หอยอ่อนต้อนอยู่นะเห็ดกระด้างนี่พี่น้อง มันไม่แนวอื่นเลยเห็ดกระด้างในหอยอ่อนต้อนเตี้ยนเตี้ยนอยู่ นี่บักหอยเดือได้นี่ หอยเดือหอยเดือ
ว่าที่
นี่ผู้กินบ่เป็นก็สิว่ามันขมผู้กินเป็นก็ว่าแซ่บนะครับหอมพร้อมขี้มัน นะครับกระปูกับพ่อกระปู นี่มีแต่ตัวใหญ่ๆ กระปูหน้า โอ้ยปลาคอหน่อยจังไดเพิ่นคือ เลี้ยงกันดีแต่เมื่อวานไปสูบน้องปลาม่วนๆเมื่อวานนี่เล็บดำเบิดเลย
บอกคือกันนั่นเด่น
ลงขี้ตม ขั้นนั้นขั้นเอาอยู่ในมันกอบัวแม่เล็บดำเบิดเลย
ไปคั่น
แม่น
น้ำขี้ตมคือกัน
กระปูกระแป้งกระแป้งกระปู
ตอนไปหลัก มันออกจากแยงอะเอาแยงปูไว้
จ้า พี่กล่องจุดพูนอยู่พี่ มาคอยเดือนะ ไตแล้วหมอนี่ ไตแล้วหมอนี่ไตแล้ว นี่ครับหัวบักหอยเดือเป็นแนวไหนพี่น้องบางคนก็เอื้อนยังหอยทากว่ะ นี่หอยเดือนี่ ขมดี
ทากนวลทากนวล
ทากนวลเนาะมันคนละทากเด้
จ้ะแต่นี่มันทากนวล
ทากนวล
ทากนวลกินได้ทากซื่อๆนะกินไม่ได้
บ่รู้คือกันบ่เคยกินแม่นบ่เฮากินแต่บักหอยเดือเนาะบ้านเฮาเนาะ
จ้า
บ้านเฮานิยมกินแต่บักหอยเดือเพราะว่าหัวมันสิออกขมๆจังหน่อยพี่น้องนะครับผู้เฒ่าสิมัก
ผมอำลำ
นี่ เล็กน้อยก็มักอยู่ดอกว่าหาลางเทื่อ <laughs> ไปเอาหนังเข้ม พ่อใหญ่อันแม่ยายขันก่อน หนังเข้มแม่ยายขัน ใส่ล่ะ หนังไงเนี่ย 10 มัด นี่ ตัวนี้งามๆ นี่ อันข้อยไปจี้กินแล้ว แซ่บแซ่บ บ่เข้ม บ่เข้มแฮง พอดี มันบ่จาดลิ้นมาใดตัวนี้ โอเคอยู่นะครับ หนังแม่ยายขัน ถือว่าโอเคนะครับพี่น้องนี่ นัวดี นัวดี หนังแม่ยายขัน 10 มัดได้ยายเด้อ นับให้แน่เด้อ โอเคครับ ไป โอ้ย น้องงัว น้องงัว บ่แม่นน้องเมียเลย น้องงัว น้องงัว สมองงัว สมองงัว ปลาแดก ปลาแดก ไปเบิ่งเขียดแห้งทางพี้ก่อน เขียดแห้งทางนี้ สั่งเพิ่นไว้ 10 ถุงมื้อวานนี่ ได้ไป ได้แล้วเนาะ หนึ่ง สอง เบิ่งติล่ะ เขียดแห้งไส้นี่นะครับ ไส้นี่นะครับ เขียดแห้ง ได้ไป 10 ถุง เอาไว้ใส่ โอเค เอาน้ำ โอ้ หัวหน้าไก่เพิ่น โอเคครับ เดี๋ยวไปเอาซะนะ เอา เขียดแห้งเพิ่มอีก 10 ถุงทางนี้นะครับ ฮะ ปลารสแห้ง เอาไปวันคือบ่เห็นกัน โอ้ย ปลารสแห้งมีอยู่เด้อ ว่าซั่นล่ะว่า เอา จังว่ากัน <laughs> จังว่ากัน บักบก บักบก หนังเค็ม หนังเค็มมัดน้อยอันนี้ นี่มัดน้อยมัดใหญ่ อันนี้ปลาหยัง ปลาเสี่ยมบ่นี่ โอ้ ปลาเสี่ยมแห้งนะ ปลานาง ปลาเสี่ยม ปลาแห้ง ปลานางเนาะ ปลาน้ำโขง นี่ครับ ปลาเนื้ออ่อน ปลาเสี่ยม เอา มื้ออื่นยังทันอยู่เด้อพี่น้องเด้อ จารย์หลอยสิมาเบิ่งให้ คันแม่นมีออเดอร์ คันบ่มีจารย์หลอยก็สิล่วงเมือเลยนะครับ เมือสำนักงานเลย คันแม่นบ่มีออเดอร์ คันแม่นมีก็สิเข้ามาเอาให้ แล้วก็สิส่งให้พร้อมนะครับ มื้ออื่นนะครับ จังสิกลับสำนักงานนะครับเนาะ เอา แวะมาตลาดของปลาริมโขงมื้อนี้ก่อนกลับสำนักงานเพชรลำเพลินครับผม จวดจาด เอาเขียดไปส่งเพิ่นก่อนบาดนี้